เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เสื้อคลุมไหล่ของแม่ออนนะคะ แม่ออนได้ใส่แล้ว อ่าจะเป็นคอวีนะคะเพื่อนๆ เป็นไหมพรมสามพายนะคะ แม่ออนได้ใส่แล้ว <laughs> ทีนี้อ่าตัวนี้คอวี ทีนี้แม่ออนก็จะใส่เป็นคอปาก ใส่เป็นคอปากนะคะ แขนก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ค่ะ ใส่สบายสบาย อุ่นอุ่นอุ่นบ้าง ไม่อุ่นบ้าง เอาพออุ่นๆนะคะ ไม่ถึงกับไอ้นั่น แม่ออนว่าสวยดี ไหมพรมแม่ออนนะคะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ เอ่ยน่ารักมาก แม่ออนลงลงตั้งแต่เริ่มต้นไว้ให้เลยนะคะเพื่อนๆเริ่มต้นดอก เริ่มต้นต่อนะคะ แต่ตรงนี้ เมื่อคืนแม่ออนทำตรงนี้แม่ออนไม่ได้ ไม่ได้ลงให้นะคะ ตรงชายที่เป็น อันนี้ ตรงที่เป็นพัดนี่นะคะแม่ออนไม่ได้ลงเมื่อคืนนี้แม่ออนทำไปแล้วแม่ออนก็ลืม <laughs> ไม่ได้ลง นี่ค่ะสวยๆนะคะ ก็เราไม่ต้องได้ใส่แบบเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆมันเป็นเสื้อคลุม ก็ใส่แบบโชว์นิดหน่อยอะไรยังไงก็ได้นะคะ มันเป็นเสื้อคลุมใส่แบบสบายสบาย หรือว่าเราจะเอาทางนี้ก็ได้ นี่นะคะ คลิปลงให้แล้วนะคะเพื่อนๆนั่นนะคะ โอเคไหมคะ สวยไหมเอ่ย สวยไหมคะ ได้ได้ใส่ดีใจ <laughs> นี่ค่ะ โอเคนะคะ